สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมนะครับ จะมาจำลองสถานการณ์นะครับ การฝึกทักษะกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเริ่มทำการยืดเหยียดกันได้เลยครับผม ครับต่อไปก็จะเป็นการทำความคุ้นเคยนะครับ กับอุปกรณ์ครับลูกบาสเกตบอลนะครับ โดยเราจะทำการ เอาลูกบาสนะครับลอดใต้หว่างขานะครับ ขาซ้ายกับขาขวานะครับ โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ครับผม ครับต่อไปจะเป็นวิธีการฝึกเลี้ยงลูกนะครับ โดยเป็นการเลี้ยงอยู่กับที่นะครับ เราจะฝึกการเลี้ยงระดับเข่าก่อนนะครับ เราจะฝึกทางด้านซ้ายก่อนนะครับ10 ครั้งนะครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นทางด้านขวานะครับ10 ครั้งครับ
ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการเลี้ยงลูกระดับ เอวนะครับโดยจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ10 ครั้งครับ ครับผมต่อไปฝั่งขวาครับ10 ครั้ง
ครับต่อไปเราจะทำการฝึกนะครับ เลี้ยงลูก2มือนะครับ โดยเราจะทำในลักษณะรูปของตัว V นะครับ โดยเราจะเลี้ยงระดับเข่าก่อนนะครับ10 ครั้งครับ ครับต่อไปนะครับเราจะเพิ่มระดับขึ้นมานะครับ จากเข่ามาเป็นระดับเอวครับ10 ครั้งเหมือนเดิมครับ
ครับต่อไปเป็นการเลี้ยงลูกบาสในระดับเข่าไปซ้ายแล้วก็กลับขวาครับโดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ต่อไปเป็นการเลี้ยงในระดับเอวเลี้ยงมือซ้ายแล้วก็กลับมือขวาครับ โดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ครับต่อไปเป็นการเลี้ยงลูกบาส สองมือในระดับเข่า ไปกลับครับ
จะตัวหน้า เอาเลย
ครับต่อไปเป็นการเลี้ยงลูกบาสสองมือในระดับเอวครับ ไปกลับครับ
ครับผมทักษะต่อไปนะครับเป็นการส่งลูกบาสเกตบอลนะครับโดยมีวิธีการฝึกปฏิบัติดังนี้นะครับ แบบฝึกแรกนะครับเป็นการส่งลูกสองมือล่างระดับเอวนะครับ ครับผมส่วนแบบฝึกที่2นะครับเป็นการส่งลูก2มือนะครับระดับอกครับ ส่วนทักษะต่อไปนะครับทักษะที่3นะครับเป็นการส่งลูก2มือบนนะครับระดับเหนือศีรษะครับ ส่วนทักษะต่อไปนะครับเป็นการส่งลูกกระดอนพื้นนะครับโดยมีวิธีการฝึกปฏิบัติดังนี้ครับ ส่วนทักษะสุดท้ายนะครับในการส่งลูกบาสเกตบอลนะครับเป็นการส่งแบบ ข้ามศีรษะนะครับโดยมีวิธีการฝึกปฏิบัติดังนี้ครับ ครับผมต่อไปจะเป็นการ ส่งบอลแบบเคลื่อนที่นะครับโดยมีวิธีการฝึกปฏิบัติดังนี้ครับ ครับผมต่อไปนะครับเราจะนำทักษะที่ได้เรียนรู้มานะครับ มาฝึกส่งลูกบาส3คนนะครับในลักษณะการประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงครับ
ครับต่อไปเป็นทักษะการทำคะแนนนะครับ ในลักษณะการชูตมือเดียวครับผม ต่อไปนะครับเป็นทักษะการทำคะแนนนะครับ โดย จะทำคะแนนโดยในลักษณะการชูต2มือบนนะครับ โดยยืนอยู่กับที่ก่อนครับผม ต่อไปเป็นทักษะการทำคะแนน2มือบนนะครับ โดยมีลักษณะการกระโดดชูตครับผม ต่อไปเป็นทักษะการทำคะแนนการชูต3คะแนนครับ โดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ครับผม ครับต่อไปเป็นทักษะการขึ้นเลย์อัพนะครับ โดยเราจะมีลักษณะการขึ้นทำโดยการก้าวนะครับ2ก้าวนะครับ แล้วก็ขึ้นทำคะแนนครับ โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ครับผม
ครับผมต่อไปจะเป็นการคูลดาวน์หลังจากการออกกำลังกายนะครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บครับ